สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาอยู่กันในช่องเพลินจัง channel นะคะทุกคน
เย้
วันนี้น้องเพลินพาทุกคนมาคาเฟ่นะทุกคน
เดอะอะไรคะ
เดอะฟิล้
เย ไปกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยค่ะทุกคนอ่ะมีแมวตัวหนึ่งมาขอร่วมฉากด้วย
เจ้าเหมียวเหรอ
อะไรคะคุณ
แต่เปลี่ยนได้กินด้วย
ตามมาส่งน้องเพลินเหรอคะ น้องเหมียว
เจ้า
ปิกาจู
เจ้าตัวใหญ่
ไอ้กระจูกี่ตัวเนี่ยเนี่ยเดอะฟิล
สาม ห้าหกหกตัวแกปีกาคนฟอสเซนวูดฟอสเซนวูด
ตัวอะไรลูก
กัปตันอเมริกา
กัปตันอเมริกา
มีอาหารสัตว์ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีผักหากต้องการซื้อเพิ่มเติมก็ได้เลยค่ะ น้องๆคอยให้บริการดีมากเลยนะคะ
อ๋อตอนนี้น้องกินอยู่อะ
อ๋อกินอยู่เหรอ
ใช่
หนูจะไปข้างในก่อนปะล่ะ
ตัวอะไรคะเนี่ย
รูเล็กมาก คนน้องน่าจังจัง น้องกินใหญ่เลยอะ
น้องกินอะไรอยู่
เขากินอาหารอยู่
กิน อาหารที่เป็นเม็ดน่ะ
แต่เขาไม่กินนมหรือเปล่า
ฟลามิงโก้มันกินอะไร ไปที่นี่ตอนเนี้ยเฮ้ยน้องฟลามิงโก้อยากเจอกระต่าย
อ่าเอาไปดู
ไปเลยค่ะ
แม่กิมหลังคุณคุณนะเนี่ย
มันกระต่ายหรือเปล่า
โอ้ นี่คือฟลามิงโก้นะ
ถ้าเราโยนสีเขียวให้มันกินมันจะกินไหมอะ
กินรอ
มันไม่
เดี๋ยวจะเป็นกรงฟลามิงโก้นะ
โยนสักอันไหมลองโยนสักอันไหมเนี่ย
นี่เพลินอะไรคะเนี่ยน่ารัก
ฟลามิงโก
ฟลามิงโก้ใช่ไหมคะ น่ารักเลย
ใช่
มีหลายตัวสีสวยมากเลยค่ะ สีแบบส้มๆพีชๆค่ะ สวยจังเลย
หนูชอบสีส้มส้มสี
สีส้มชมพูอะสวยนะ
ได้ค่ะ
ลายเขา
หนูชอบสีส้มชม
พิเศษมากเลย
เฮ้ยหนูอยากลองให้อ่ะ
ก็ดูร่มเลยนะ
มันกินไหมอ่ะ
กินเหรอ
ไม่รู้อย่า
ดูดิเขากินอะไรอะ
แต่ไม่รู้มันกินได้หรือเปล่าอะ แต่หนูอยากลองให้เออเข้าไปเลยนะก็อ่านไม่เป็นอะ
เฮ้ย โอ้โห มาท่าน้ำเลย
บาย
เฮ้ยมีกรงนกอะ
ไม่กระเด็นอะ
เขาปล่อยมาแค่นี้หรือเปล่าครับ
เขาแอบอยู่ในท่อหรือเปล่าลูกคะ
เออ
ใช่เขาอยู่ตรงนี้
นี่ไงอยู่ในท่อลูก ตัวหนึ่งเนี่ยสองตัว
น้องเพลินจางมาหา
เพียบเลย
น้องกระต่ายแล้วค่ะ
เนี่ย
จะแกะอันนี้ยังไงอะ
ไหนอะแครอทไงลูก
พี่กวาง พี่กวางนอนหลับเหรอคะ อากาศเย็นสบายแล้วสิท่าถึงได้หลับแบบนี้ หลับทั้งคู่เลยนะ งั้นไม่กวนละบ๊ายบายค่ะ good night นะคะ ไม่สิหลับฝันดีนะคะ
ไม่ก็ให้ฟ้าถึง
ไปกินเลยกินเลย
กินใหญ่เลย
เด็ดเยอะๆลูกหักทีละเยอะๆลูกเขาจะได้ไม่แย่งกัน มาแล้วหงดำมาแล้ว
มาแล้ว
สวานมาแล้ว
หุยเท่อะหุยหมาสองตัวหุยมากันเป็นแถวเลย
ว้าว
มากันเป็นแถวเลย
เรียกกันมาเต็มเลย เรียกกันมาเต็มเลย
มากันเป็นแถวเลย
มากันอีกหนึ่งขบวนเลยจ้า
ให้เยอะๆลูกให้เยอะไอ้ยโยนลงน้ำเขากินไม่ได้ลงมัน
กินไม่ได้ลูกค่ะจมน้ำ
เฮ้ยลูกเป็ดดูสิ
เร็วเร็วเร็วให้อีกให้อีกให้อีก
มาค่ะอีก อีกหนึ่งขบวนค่ะ ตรงนู้นเลยค่ะมาอีกแล้วค่ะ
โอ้ยมากันเพียบเลยอะ
เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยว่ายน้ำมาอย่างไว
มาแล้ว
โยนถึงหรือเปล่า เพลินต้องทำงี้เพลินหนูต้องกัดเยอะๆก่อน แล้วก็โยนทีเดียว
เฮ้ย ผมสีขาวอุ้ยมีผมด้วย
โอ้มีผมโอ้ยมีผมจัง
เธอ เธอเท่มากเลยอะ ผมเธออะ
เฮ้ย
เธอ เธอทำผมบ้านเอ้ยอย่าจิกเขาสิ น้องไม่แบ่งปันเลยน้อง ไม่ทำเพื่อนสิลูก อืมเนาะไปก็ได้ ไปเซ็ตผมใหม่ดีกว่า
ต้องเซ็ตผมก่อนเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
อ้าว
เดี๋ยวเธอเธอเธอ
เธอสงสารน้อง อย่าหาล้อกัน อุ๊ยพ่อให้สักที
ป้า ป้าหนูขอหน่อย
สงสาร ลุก
ป้าหนูขอหน่อยหนูจะให้น้อง
รอแป๊บนึงเสียงดัง
หนึ่งสองสาม
เสียงดังเจ็บคอ
หนึ่งสองสามอุ้ยเจ๋งดิโ
อุ๊ยจิกเพื่อนเธอ
หนึ่งสองสาม
สงสาร สักที
ชอบกินกล้วยนะว่า.
เห็นแล้ว
Prairie dog ค่ะ
หรือว่ากินแครอทวะโอ้ยดูดิโอ้ยดูดิ
อุ้ยรู้เรื่องนะ
อุ้ยป้าไม่ให้เข้าไปเพราะกรงเล็บดู
โอ้เล็บเขายาวเหมือนหนูเลยว่ะ
เอ๊ะ
เออ น่ารักนะพ่อเนาะ
น่ารักมาก
ตุ้มเตี้ยมมากเลยอะ
อุ้ยดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กเลย
มันตุ้มเตี้ยมเนาะดูดิ
เดิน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 
นะ
มันเหมือนนั่นเลยว่ะ ตัวบีเวอร์ตัวนั่นนะ
บีเวอร์ใช่ใช่เหมือน
ใช่ใช่ใช่
เออ แล้วก็เหมือนแม่ใช่ไหมอืมน่ารักอะโอ้
ตุ้มเตรียมตุ้ม ทำไมเธอน่ารักจังเลยอะเธอหลงสงเสน่ห์เธอแล้วนะ
โอ้
เธออ้วนๆกลมๆเธอเหมือนฉันเลยอะเธอเหมือนแม่น้องเพร์ลเลยอะค่ะ
น่ารักคือ
เหลือเหลือปลาปลาคาร์ฟแพะ
ทักทายเหรอคะลูก
ปลา มันกินเมล็ดทานตะวันเว้ย
อุ้ยไม่เคยเห็นสัตว์อะไรแบบนี้มาก่อนน่ารักต้นเตียง
ใช่ ในสวนสัตว์ก็ไม่มีนะลูก
น่ารักนะลูก
เอ้าตรงนั้นก็มีแม่อีกตัว
นี่พ่อเห็นในนี้เต็มเลยเพลินเขานอนอยู่
เออเออ
เขาจะอาศัยในท่อ
สวัสดี ออกมาไม่ได้นะ
เฮ้ย
ห้ามออกมาออกมาไม่ได้ ห้ามออกมานะ นี่จะเปิดประตู ใช่ใช่ใช่อุ้ยไอ้อุ้ยไอ้อุ้ยไอ้อย่าแล้วเธอ
เอากระโดดโอ้ยโอ้ยโอ้ยลงโอ้ย
อ้าวหล่นเลย
เออกระโดดเร็ว
ไม่ไหวแล้วเหนื่อยละ
เออไปดีกว่าไปดีกว่า
เสียงค่ะเขาเขาเรียกน้องเพลิน
อุ้ยช้างตัวนี้สวยมาก
ใช่ โอ้ดูดิ
งาม เรนโบว์
อุ้ยสีสีสวย
มันกินอะไรอ่ะ
กินอะไรได้วะ
ไม่รู้
โอ้ยเยอะจังเลย
เขากินอะไรอ่ะ
ทำไมไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้ก่อนเลยนะ
คือฉันอยากรู้ว่าเนี่ยคือของใครอ่ะ
ร้องไห้ดูไหม
อุ้ยโอ้โหจะระวังขนมันนะ
เอามาป้าร้องไห้ดูไหมจะทิ้งมันมันเล็กอ่ะ
ค่ะเนี่ย
นี่คือลูกอมลูกกว่า
อมยิ้มนะคะ อมยิ้มยิ้มเก่งเหมือนใครคะ
เหมือนหนู
โอเคไปเลยค่ะ
ไม่กินได้ยินพ่อบอกว่าตรงนั้นมีแกะกับแพะ
ไปเลยค่ะลูกปะตามป๊าป๊าไปเลยค่ะ
ป้าไหน
เพื่อนโชว์เลยลูกอืมโอ้โหเยอะมากเลยนะ ไม่เคยให้อาหารแกะ
เยอะมากเลยลูก
ไม่เคยให้อาหารแกะขนาดนี้
อยากได้เหรอ
ขอหน่อย โหห่างแบ่งเลย
ทำไมเขาเอาหนามาปลูกเฉย
ไหนป้อนนมเอาเอาแน่นๆลูกนั่นเลย เออ
ไม่ต้อง เธอก็จะมาดึงกระโปรงฉันทำไมเราไม่ต้อง ไปรอตรงนู้นเลย
เฮ้ย ให้คนอื่นเขาบ้างดิหิวมากเลยเหรอ
คนละคำสองคำลูกแบ่งกันนะ ไม่ได้มีเยอะลูก
เหลือแค่นี้โอ้ น่าได้สักสองขวด แบ่งกัน
จะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ย ยื้อไว้สองมือดิสองมือ
ยื้อไว้ยื้อไว้ ยื้อไว้
เออลูกนี่เขาจะไม่รื้อแรงหรอกเขาเด็กเขาเด็ก
ใหญ่เลยอะ
ถ้าตัวใหญ่เขาจะดึงแรงหนูก็ดึงเปลือกออกมาให้เองเพราะเขาไม่กินเปลือกหรอกเขารู้
เดี๋ยวแป๊บนึง
หนูบีเอามือบีเอาไปหรอก
อ๋อมีให้ด้วยโอ้
เธอมันหมดแล้วนะหนีไปไหนก็ไม่รู้นะ แล้วออกมาได้ยังไง
สายดูช่วงนี้โอ้
เขาให้มาเหรอ
โอ้
เขาให้มาเหรอ กินใบไม้ต่อซะเลยเหรอลูกว้าเขาสวยจังเลย
ไอ้นี่เรามั่งไม่ใช่เหรอ
กวางดาว กวางดาวอ่ะ
เออไอ้กวางดาวอ่ะนี่เขาสวย
สวยมากเลยค่ะ ดูเขาเขาสิคะ สวยมากเลยกวางดาวนะคะ
สวัสดีจ้ะอาปาก้าเพื่อนสวัสดีอาปาก้าก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อาวาก้า
สวัสดีอาทิตย์
ระวังนะเธอเป็นเรื่องเธอไม่รู้เขาดุหรือเปล่า
ไม่รู้เขาเป็นยังไง ตื่นตกใจง่ายหรือเปล่า
หาเจอยากมากให้พ่อแกะ
โอ้น่ารักจังเลยเธอหน้าตาตะมุตะมิเชียว
หวานด้วยนะคะ ถ้าเหลือนะ
ไปมาลัยแล้วแหละที่นี้ก็ได้
ไม่ได้จริงๆ
<laughs> น่ารักจังเลย รอเจ๊เพลินหน่อยนะอาบาก้ารอเจ๊เพลินหน่อย อยู่ตัวเดียวเลยล่ะ อากาศดีนะวันนี้เธอ
ตามันเบลมากเลยปากก้า
ตาแบ๊วจังเลย
รู้ก็รู้เดี๋ยวก่อนระวังนะลูก
ค่อยกินด้วยปะอ่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลยค่ะ
อ้าว
ไหนบอกค่อยๆกินไง
หมดแล้ว
ไหลไหม
เอาใหม่ใส่ใหม่
เพราะมันกินทำไมปากมันต้องเบี้ยว
เขียวอะลูก
ขออีกค่ะ
อุ้ยตาย ตายดูมองอุ้ย
อุ้ยแล้วมองตาแล้วห้อยทุกตัวเลยใจเย็นเย
โอเคสลับกันให้สลับกันให้
็ นๆใจเย็นเย็นๆอาปาก้าดูหน้าสิพอบอกสะอาดไปให้ตัวอื่นหน้าไม่พอใจนะ มีแค่นี้อ่ะ
ให้ให้หน่อยนะ ให้หน่อยนะแบ่งกล่อง
เห็นเนาะ
โอเค
โอ้ยโอ้ยไม่กลัวเลยนะ โอ้ยอ้าว
เก่งมาก
โอ้โห โอ้โห
ฮัลโหล
ดูเขาดูเรียบร้อยมากนะหงอกอาบากะ
เธอคืออัปปาก้าใช่เป้า
ฟ้ามันกลืนน้ำลายรอแล้ว
เธออร่อยไหมคะ
เดี๋ยวหนูจะสลับกันให้
อ่าเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวลูกพอแล้วนะเดี๋ยววันนี้เต่าเดินนะปกติระวังนะลูกมันยื่นคอได้ยาวมากนะ
จริงเหรอ
เออ
เหมือนผีคอยาวเลยเหรอ
ยื่นคอได้ยาวลูกแล้วมันกัดไม่ปล่อย มีตัวเล็กยันตัวใหญ่เอ้ยเมื่อกี้มอยแกนึกว่ามาริโอ
มาริโอ
เต่าเพลินไหนแนะนำเต่าหน่อยลูกเอ้ย
นี่คือเต่า เต่าอะไรเนี่ย เต่าพันธุ์ไหนเนี่ย เต่าพันธุ์ไหน เต่าพันธุ์ลิงวิ่งเร็วเหรอ
ตัวใหญ่ตัวเยอะมากเลยลูกก็เพิ่งเคยเห็นเต่าฝูงเต่าเนาะ
ใช่
ถึงน้อยบางทีจะมีแค่กรงละตัวสองตัวนี่แม่งมาเป็นสิบ
ดูตัวนั้นดิดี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 
เดินเดินแล้วเดินดึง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  ข้ามาแล้ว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 
จับมาด้วย
รอด้วย รอด้วยเมื่อไหร่จะถึง มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเอาเลยไปไหนแล้วน่ะ ไปไหน
โค้งเลี้ยวโค้งจ้า
อ๋อเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวหลบเลี้ยวหลบกระถางดำข้ามาแล้ว
ตัวใหญ่
นี่ตัวใหญ่มาก โอ้
สบายใจเลยสิค่ะ
น้ำเย็นสบาย ร้อนเนี่ย ร้อนตรงไหนเนี่ย โอ้ยทั้งอาบทั้งกินอ่ะ ใครมากินก็โชคดีไป
น้ำล้างเต่า
หางตูด
ๆ จะดูน้ำขุ่นมาก
มาแล้ว โอ้ย มันเป็นสะพานปูนนั่นน่ะไม่ใช่ไม้
อันตรายตรงนี้นะ
ฟ้ามันเหมือนปีรัญญาเลยอ่ะ
กินเร็วมากเลยอะสะพานแดงมีตลอดนะสะพานแดงได้ไม่เปิดมือหรอกอ่า
นี่คือน้ำตกอาหาร
น้ำตกอาหาร เพื่อนในนี้ใจดีมากมาให้แถวนี้ลูกเพื่อน
ต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
ๆโอ้ย เริ่ม
คือเทไปเลยไหม
ไม่ใช่
เอาเลยลูกป้อนค่ะเอาจุ่มเข้าไปในน้ำนิดนึงตอนเด็กหนูก็ป้อนลูก
เราไม่ได้กินดุมากหรอก
น้องเพลินก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของเพลินจัง channel ด้วยนะคะทุกคน วันนี้น้องเพลินขอลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บแม่
อะไรลูก
แม่คะ
ทำอะไรอ่ะ
จะให้อาหาร
โอ้โหย
ด้วย
โอ้ยกินใหญ่เลยอ่ะ โอ้ย ชอบอะสิ ชอบไหมเหมียว ชอบไหมครับ ชอบไหมครับเหมียวโอ้ยกินใหญ่เลยลูก โอ้โห กินใหญ่เลย
คะ?